ความลับสวรรค์นะครับ เปิดสาเหตุทำไมมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันพื้นที่ต่างกันคนละร้านกัน ราคามันถึงไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเฉลยให้ อันดับแรกนะครับ ก่อนจะรู้เรื่องราคาเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจโครงสร้างราคาก่อนนะครับ ราคาของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยในรุ่นเดียวกันนะแต่ละที่มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ1ครับคือต้นทุนค่ารถเนี่ยที่ตัวของผู้ผลิตที่เป็นค่ายรถเนี่ยส่งให้กับผู้จำหน่าย เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นระบบตัวแทนหรือระบบ dealer เนาะ2ครับมันก็จะมีค่าขนส่งของแต่ละพื้นที่ครับ3ครับมันจะมีค่าของแถมที่เขาทำโปรโมชั่นต่างๆ ค่าทะเบียนพรบอันนี้คือต้นทุนหลักๆ แล้วก็จะมีต้นทุนแฝงอยู่นะครับเช่นพวกต้นทุนค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรของตัวแทนจำหน่ายหรือร้านมอเตอร์ไซค์ก็ตาม หรืออาจจะเป็นค่าติดเครื่องที่ต้องใส่น้ำมันอะไรแบบนี้อันนี้คือโครงสร้างของราคาทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยต้นทุนที่ต่างกันก็จะมีแต่พวกโปรโมชั่นเนาะหรือว่าค่าขนส่ง อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่เท่ากันได้ในแต่ละพื้นที่นะครับเช่น ส่งจากกรุงเทพไปอยุธยาอาจจะค่าขนส่งราคาหนึ่งส่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อาจจะค่าขนส่งอีกราคาหนึ่งครับแต่ว่าในหลายครั้งคุณจะเห็นว่าบางทีราคาเชียงใหม่ดันถูกกว่าราคาที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ดันถูกกว่าราคาจังหวัดอื่นๆในภาคกลางมันเกิดอะไรขึ้นกัน ความนิยมครับหรือความต้องการของรถในรุ่นนั้นกับปริมาณรถในตลาดคือเป็นอย่างนี้เนาะรถบางรุ่นเนี่ยมันได้รับความนิยมมากครับแต่จำนวนที่รถป้อนเข้าสู่ตลาดในแต่ละเดือนเนี่ยเนื่องจากการผลิตของผู้ผลิตเขามีจำกัด ดังนั้นไอ้จำนวนรถที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เพียงพอครับก็ทำให้ลูกค้าต้องแย่งกัน อันนี้ก็เป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์เนาะ ก็เลยทำให้ราคาสินค้าครับที่เป็นราคารถตัวเนี้ยมันพุ่งสูงขึ้นไปนะครับมากกว่าราคาที่เขาประกาศหน้าเว็บ ดังนั้นครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มอเตอร์ไซค์คันไหนมันได้รับความนิยมมากๆ แล้วจำนวนของรถที่เข้าสู่ตลาดมันน้อยครับ การตั้งราคามันก็เลยตั้งตามความต้องการของตลาด คือเขาก็จะไปมองเรื่องของค่าเสียโอกาสต่างๆเนาะ บวกกับความนิยมความต้องการกับปริมาณรถที่เขาได้รับ เพราะคุณอย่าลืมว่าแต่ละผู้จำหน่ายก็จะได้รถไม่เหมือนกัน ผมหมายถึงจำนวนนะครับ บางผู้จำหน่ายได้น้อยผู้จำหน่ายเขาได้เยอะ ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นจากนั้นแล้วครับแต่ละผู้จำหน่ายเขามีต้นทุนไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าร้านเล็กก็จะมีต้นทุนน้อยกว่าร้านใหญ่ๆ หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีจำนวนรถอื่นๆที่ไหลเข้ามา ง่ายๆว่าคนที่กำหนดปริมาณรถในการส่งตลาดเนี่ยมันไม่ใช่ผู้จำหน่ายเขาเป็นคนคิดทั้งหมด มันก็จะมีรถทั้งรุ่นที่ขายได้และขายไม่ได้ ก็เลยถูกเอาตัวนี้มาบวกเพิ่มนะครับ ดูค่าเสียโอกาสต่างๆ ด้วยทำให้ราคารถมันก็เลยวิ่งครับสำคัญเลยครับ ผู้จำหน่ายเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งดูด้วยนะว่าพื้นที่ของเขาที่เขาอยู่เนี่ยปริมาณรถที่เข้ามาหรือการแข่งขันนะครับมันสูงมากน้อยขนาดไหน เหล่านี้ล้วนมีผลกับราคารถที่คุณซื้อทั้งนั้นนะครับและในกรณีที่ไม่ใช่ร้านตัวแทนจำหน่ายครับแน่นอนครับเขาไปซื้อรถจากตัวแทนจำหน่ายมาอีกตอนนึงก็ถูกบวกกำไรมาอยู่แล้วนั่นครับตัวของร้านที่ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย ก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่าทำให้ราคารถก็มีโอกาสที่อาจจะสูงกว่าก็ได้ หรืออาจจะเท่ากันกับตัวผู้จำหน่ายก็ได้ เหตุผลที่กล่าวไปทั้งหมดนั้นนะครับก็เลยทำให้ราคารถของแต่ละพื้นที่ครับมันไม่เคยเท่ากันเลยครับแต่เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถขนาดเล็กที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับส่วนพวกบิ๊กไบค์เอ่ยนะครับหรือรถที่เป็นกึ่งพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีราคากลางที่เป็นราคาตายตัว เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับรถที่เป็นรถระดับบิ๊กไบค์ขึ้นมาเหมือนกันคือความต้องการซื้อมันเยอะมากอะแต่จำนวนมันน้อยไม่เพียงพอครับ ก็มีโอกาสครับที่ราคามันจะวิ่งขึ้นไปนี่ครับคือการอธิบายข้อมูลและเหตุผลในเชิงที่แบบไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ถ้าอยากลึกมากกว่านั้น คงพูดไม่ได้อะบอกเลย แต่ว่าอันนี้คือคร่าวๆความเห็นว่ายังไงครับ คอมเมนต์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ตอบนะ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย sensitive มาก แล้วก็เสี่ยงกับตัวผมนะครับ ในการที่จะเป็นเรื่องทางกฎหมายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเลยเอามาเล่าได้แค่นี้ โอเค บาย